อ่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการ
เป่า
test ให้พี่ต๋องทำการเป่านะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่ตอนนี้ดื่มกันพอสมควรแล้วอ่ะพี่ต๋องลองเป่าเลยครับผม
เป่าแรงๆยาวๆ
ดูสิครับว่าขึ้นเท่าไหร่
อ่ะดูนะครับ
เดี๋ยวกันนะครับกำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่
อันนี้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขานิ่งก่อนว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ
มันยังจะไม่หยุดง่ายๆมันจะไล่ไปขึ้นไปเรื่อย
อ่า ปล่อยไปเรื่อยๆตอนนี้ร้อยสี่ร้อยห้าแล้วนะครับ
ๆเออ
ร้อยหก
<laughs>
เครื่องเป่าเทสนี้เป็นของสภ.เมืองคงนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเองนะครับ วันนี้
มันจะหยุดเอง
อ่าตอนนี้หยุดที่ร้อยแปดสิบห้านะครับ
<laughs> นั่นเห็นไหม
อ่าร้อยแปดสิบห้าเดี๋ยวผมจะให้พี่ต๋องทดลองอม เม็ดอมสลายแอลกอฮอล์คิดสลิปห้านาทีถึงสิบนาทีแล้วเป่าอีกครั้งหนึ่งว่าจะขึ้นเท่าไหร่
เปลี่ยนไหม อันนี้ต้องเปลี่ยนไหม
นะครับโอเคครับ
ต้องจงอมนี่กินได้ไหม
เป่าแบบเก่าเด้อเป่าแบบแห้งๆแบบเก่า
แต่ผมไม่ได้สนใจเลย
ครับ
เออ
กูเต็มเต็มนี่ละ
เออ
ตอนนี้ก็ได้ให้พี่ต๋องนะครับอมคิดสลิปไปแล้วหนึ่งเม็ดนะครับหลังจากที่เป่า
ไอ้โน่ไอ้โน่ให้ให้ปานาไป
แอลกอฮอล์ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่ออมหนึ่งเม็ดจากห้านาทีผ่านไปจะรบกวนพี่ต๋องเป่าอีกครั้งหนึ่งว่าจะลดลงมาเท่าไหร่หรือจะขึ้นเท่าไหร่เราจะพิสูจน์กันเห็นจะๆเลยครับ โอเคครับขณะนี้พี่ต๋องก็อมเม็ดอมสลายแอลกอฮอล์คิสลิปหมดไปแล้วหนึ่งเม็ดนะครับภายในระยะเวลาห้านาทีไม่เกินนะฮะเราจะทำการทดสอบเป่าแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งว่าจะขึ้นเท่าไหร่ เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับดูครั้งนี้จะขึ้นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเชิญครับพี่ต๋องเป่าได้เลยครับเต็มที่เลยครับ
นี่
เต็ม
ถือถือเจ้าถือเองเลยไอ้ไอ้ซองซอง
ถือถือเลยครับเอาเอาส่องส่องมาให้ผมดูครับ
เออ
ว่าขึ้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้กำลังวิ่งไปที่ห้าสิบ หกสิบสองหกสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่เริ่มจะเบาแล้วฮะเริ่มหยุดแล้ว
แปดสิบห้า
แปดสิบหกนะครับเริ่มหยุดแล้วนะครับ
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
ไม่ถึงเก่าสิ
สรุปแล้วอยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ
แปดสิบเจ็ดจากร้อยแปดสิบห้าร้อยแปด
อ่าฮะแปดสิบขอถ่ายซ้ำอีกทีครับชัดๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะว่า อมไปหนึ่งเม็ด เป่าครั้งที่ครั้งที่สองเนี่ยอยู่แค่แปดสิบเจ็ดนะครับนั่นหมายความว่าลดไปต้องเก้าสิบแปด มิลลิกรัมนะครับโอเคครับ